สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องจักกริช เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงโดมครับ บรรยากาศ เงียบมากครับ เพราะว่าวงใหญ่มีงาน เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ ศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีคิวอยู่ ยโสธร นะครับ ก็เลยยังบ่ทันได้เข้าบ้าน แต่ว่าทีมงานรถแห่เฮาครับมื้อนี้ มีงานครับ อำเภอ โนนศิลาครับ ไปเบิ่งก่อน รถแห่คือไปจอดอยู่พุ่นเนาะ แดดร้อนครับพี่น้อง บรรยากาศก็สิเป็น เงียบเหงาๆจังหน่อยพี่น้องเพราะว่า เคยเห็นบรรยากาศที่ทีมงานเราอยู่นำกันหลายๆคนครับ รู้สึกเหงา สวยงามตามท้องเรื่องสวัสดีครับพี่สมหมายครับ
สวัสดีครับ มาแล้วผู้จัดการ พอคนรักรถจะเข้าใจในสิ่งนี้
ฝนตกห้ามบ่ตอนกลับอ่ะ
จะเหลือบ่
เมื่อวานอ่ะ
โอ้ย
ผมมาผมมาแห้งอยู่ดิ
ทั้งแห้งทั้งลมทั้งฝน
เออ
ครับ
ดีเนาะเฮาแล้วก่อนเนาะว่านเนาะ
แมนเขาแล้วปุ๊บเก็บของถอยรถออก เรียบร้อยเลยฝนตกห้ามทางครับ
ครับ เมื่อแรกนี่จอดเลนครับ
ครับ
สิไปหาเบิ่ง อุปกรณ์แสงสว่างก่อนพวกหลอดไฟ
อ่าอยู่พุ่นไปเลยอยู่พุ่นไปเลย
จักจักหลอดครับ
เอาไปอ่า อันอาจารย์เอามาลองเบิ่งก่อนเพราะว่ามัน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 ขาดบ่ขาดอยู่หน้ารถเก๋งของอาจารย์นนท์น่ะ
เอออยู่หน้ารถเก๋งอันนึงแล้วก็อยู่น้ำ
สองสองอันเลยมานอนบ่เอานอนไว้เพราะว่าลมมันพัดเมื่อวาน
อยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมามันอยู่ข้างหน้าข้างล่างข้างรถพยารีนี่ไหม
ปัก รถพยารีมันเป็นสีนวล
ก็เอาก็เอาไปทั้งหมดเลย
เอาไปสามอันก็ได้
ครับ
ครับปัก
สายไฟได้ป่ะนี่
สายไฟอยู่ในบ้านนี่
สายม้วนไฟไหม
แม่น
เดี๋ยวผมยางเบิ่ง
อาจารย์
ครับ งานจอดเลนครับมื้อแลง ต้องเอาอุปกรณ์ไฟ แสงสว่างไปนำ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ปลั๊กไฟ นี่ก็ปลั๊กไฟ เดี๋ยว ต้องรถกันสินี่ครับ อ๋อ อาจารย์เอง มามาหันตื่นว่าอาจารย์เอง ขาวสะอาดเลย หลอดไฟสามหลอด เพื่อความสว่าง หลอดไฟหนึ่งชุด อีกชุดหนึ่ง โอ้เห็นแล้วสะโอ้เห็นแล้วครับ ครบแล้ว ทักทายอาจารย์นักดนตรีหน่อย อาบน้ำแต่งตัวกันไปเนาะ ครับ พัก นักดนตรี นะครับก็กำลัง ช่วงนี้สงกรานต์ครับคนงานกลับบ้าน คนละหมอคนก็กลับบ้านครับไปเยี่ยมยามพี่น้อง นะครับ
ยี่สิบ แล้วก็ไม่รู้ ไอ้หัวตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์โอ
ครับผมรอสมาชิกอาบน้ำพร้อมเดินทางบ่ายสามโมงด้วยด่วนครับผม
ครับ ก็ตื่นกันหมดแล้วเนาะ
ก็หมดแล้วครับเอ้ยเหลือเหลือเล็กซ่าครับพ่น
อยู่ไหน
กำลังเดินทางแล้วโทรหาแต่บ่ายโมง
ทางมาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกะพร้อมกันจะจังค่อยออก แต่ว่า สิได้เอารถขี่รถไปนำ
อ๋อ
เพราะว่ากลับมื้ออื่นเช้ามีภารกิจแต่เช้า
อ๋อครับ
สิไปแห่ผ้าป่าคือกัน แต่เช้ามื้ออื่นเรามีบ่ายบ่ายบ่
มื้อบ่ายสองครับอยู่เอ้ยบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละอยู่พะเยา
อ๋อมีเวลามีเวลา
ออกแต่เช้า
อ่ะ
นิ้วส้นไหม
เป็นหยัง
คุบหมา
โอ้นี่แหละนี่แหละเนี่ยมันเป็นเรื่องจังซี่ล่ะ
หมาสิหลุดมือย่านไปกัดกับพ่อกับแม่หมาบางแก้วนะ
เออ
สิหลุดมือปุ๊บ
วันนี้ นิ้วได้บ่นี่
มันหลุดแล้วผมก็เลยโดดคุบ
นิ้วได้บ่นี่
อยู่ซี่แล้ว
โอ
กูน่ะมัน
้
คนละร้านเลย
เออ
รวมแท็กซี่เรียนได้ซ้ำใดเด้ปวดอยู่เลย
เล่นสามนิ้วรถ
ข้างไง เรื่องมันเป็นเรื่องอีหลีแหละ
เรื่องก็เป็นเรื่องนี่แหละ ทางคุณกับอาจารย์เบิร์ดครับไปรีเพิ่นมีความลับยังบ่อยู่ไกลพุ่นอ้าวโอเคเตรียมพร้อมเดินทาง ที่ได้ไปจัดเตรียมเบิ่งหลอดไฟก่อน เอาคลิปนี้ไปสนิทก่อนก็แล้วกันพี่น้องครับเอาไว้พอกันในคลิปต่อไปถึงหน้างาน นะครับก็สิอัปเดต ความเคลื่อนไหวของรถแห่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามนะครับขอบคุณ ทุกแรงใจที่กดติดตามให้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับนะครับความเจ็บเย็นใดความไข้อย่าให้มีก็แล้วกันเนาะนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขขึ้นเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ